สวัสดีครับผม Dr.Chalawนะฮะตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่ทำงานอยู่นะฮะที่ ปกครองนะฮะนี่คือบรรยากาศของการ จัดสถานที่ทำงานใหม่ นะ ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องสำนวน ยังไม่เสร็จเพราะว่าต้องรอประตูก่อนนะครับประตูยังไม่เสร็จพอยังไม่เสร็จก็ต้องรอ นะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะคลัง <laughs> แล้วก็เก็บสัมภาระด้วยนะครับ เยอะมากนะฮะทีนี้ ต้องบอกเยอะนะ สำนวนนะฮะ หล่นทับตายได้นะ <laughs> อย่าเผลอนะฮะมีเผลอแล้วก็เป็นเรื่องนะฮะอ่ะดู ตรงนี้บ้างนะผมขออนุญาต นะ โอเคนะฮะนี่การรีโนเวท นะครับจัดห้องทำงานใหม่เพื่อ ให้กับ มีการรองรับนะครับคำตามออเดอร์นะครับของผู้บังคับบัญชา ด้านหลังคือสนามกอล์ฟ เป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ในพื้นที่ที่แพงที่สุดในประเทศนะฮะ ถือว่าสีลมแพงนะแต่นี่ปทุมวันนะฮะเขาว่าเนี่ย ไม่มีเครดิตไม่มีสิทธิ์ได้ตีกอล์ฟนะฮะที่สนามนี้นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ นะครับก็ ไม่มีใครอยู่แล้ว นะครับกลับบ้านแล้วนะครับจะไปอยู่ได้ไงฮะเพราะคุณ <laughs> ผมเป็น ผู้ที่ต้องปิดสำนักงานนะฮะนี่ปิดแอร์ก่อน นะฮะ โอเคนะครับ แอร์ที่ต้องกลับปิดแล้ว ปิดไฟก่อน ไฟตัวนี้จะมีปัญหานะฮะเพราะว่า เราต้องสอดมือนะฮะเข้าไปปิดไฟ ผมเคยโดนเนี่ยไอ้พวก เหล็กตามสำนวนนะฮะหนีบมือมาแล้วทิ่มมือมาแล้ว นะฮะดูความยุ่งยากความลำบาก ไป ปิดไฟนะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะผมไม่ได้โกหกเนี่ยเวลาเอียงต้องเอียงหมดเนี่ยมีปิดไฟอย่างเงี้ยครับสอดมือเข้าไป นะฮะ นี่ นะปิด ยุ่งยากจริงๆนะ ต้องสำนวนนี้นะฮะสำนวนนี้นะมีนะครับมูลค่าเยอะนะฮะฟ้องกันตั้งแต่ นะครับขี้หมายัน นะครับไม้จิ้มฟันยันเรือรบ <laughs> นะตั้งแต่สำนวนขี้หมาจนสำนวน นะ ระดับประเทศ โอเคเดี๋ยวจะปิดจะเดินทางนะครับ ไปแล้วพี่เดี๋ยวขออนุญาตปิดแอร์ให้ได้ก่อน ปิดไฟปิดแอร์ก่อน
อเมริกาสำรอง อเมริกา ยิ่งร้อนยิ่งหนาว แต่ฉันไม่ปวดร้าวอะไรเลย
เรียบร้อยโอเค ขออนุญาตแต่งเครื่องแบบแป๊บหนึ่ง
ตัวเฉ
ครับ
ยๆนี่เป็นคำสอนสั่งที่พ่อเอาไว้ อย่าคิดขโมยใจหรืออยากจะทำตัวยิ่งใหญ่ อยู่แบบ